เบียร์การ์เทนสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตอนที่ย้ายประเทศนะคะ ก็คือจัดของนะคะ ย้ายจากไทยมาประเทศเยอรมันนะคะ นั่นก็คือมันเป็นปี เก้าเจ็ด นะคะ ก็คือปีที่เจ้าหญิงไดอาน่าสิ้นพระชนม์นะคะ ก็คือ ไม่ทราบว่าลอบสังหารหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังเป็นประเด็นนะคะดราม่าอยู่เนิ่นนานหลาย นานหลายประเทศนะคะ ก็คือตอนนั้นนะคะก็คือมีอยู่กระเป๋านะคะ ก็คืออ่ามีอยู่ใบหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าลากนะคะ ไปซื้อมานะคะซื้อมาจากสวนจตุจักรนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็คือตั้งแต่ปี เก้าเจ็ด นะคะ จากนั้นนะคะก็จัดกระเป๋าแล้วรู้สึกว่าของอ่ะเรามันเยอะกว่ากว่าที่จะเตรียมไป ยี่สิบ กิโลนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าตอนนั้นนะคะก็คืออมีชั่วโมงบินต่ำที่บินมาไทยเยอรมันก็คือเป็นสายการบินของลุฟทันซ่านะคะ ก็คือเป็น เขาบังคับให้ซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ แล้วก็ส่วนตั๋วที่จะกลับก็ปล่อยทิ้งไปเลยนะคะ ถึงเรียกว่า one way ticket นะคะ ก็คืออซื้อตั๋วเครื่องบินมาที่ ไทยมาเยอรมันสามีเป็นคนจ่ายนะคะ ก็คือแต่การเดินทาง ค่าทำวีซ่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเราเป็นคนอ ออกเองนะคะ ก็คือนำทรัพย์สินส่วนตัวที่มีอยู่นะคะ ก็คือทอง ห้า บาทได้ขายไปนะคะ ที่ตัวเองน่ะ เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตเลยนะคะ ก็คือทอง ห้า บาทนะคะ ก็คือได้ขายไปตอนที่ทำ วีซ่ามาที่ประเทศเยอรมันนะคะ เนื่องจากนะคะตอนนั้นนะคะ เราไม่อยากจะให้เขาตราหน้าว่าประเทศไทยหรือผู้หญิงไทยนะคะมาหลอกเขาแต่งงานกับเขาเพื่อเงินนะคะอ่ะก็คือเรามาก็คือ ก็ชอบมันแหละแต่ว่ารักมันก็คือตอนนั้นหัวใจเราแตกสลายแล้วนะคือรักใครไม่ได้แล้วก็คือ อ่าความรักเนี่ยคือจะไม่มีให้ใครอีกแล้วนะคะก็คือ ก็ชอบนิดๆนั่นแหละค่ะก็คือ อ่ายอมนะคะที่สามารถที่จะอยู่กับเขาได้นะคะเพราะว่าแฟนเนี่ยเป็นคนดีมากนะคะแล้วก็เขาเป็นคนที่หน้าตาหล่อนะคะก็คือหลายคลิปนะคะเพื่อนๆก็เห็นนะคะว่ามีแฟนออกมาบ้างนะคะแต่แฟนเนี่ยเป็นคนไม่ชอบออกสื่อนะคะถึงไม่ค่อยมี ภาพแฟนออกสื่อสักเท่าไหร่เขาไม่ชอบกล้องเขาชอบ เขารักความเป็นส่วนตัวของเขาบ้างนะคะก็คือเขาจะเขาจะชอบไปออกกำลังกายในป่าไปวิ่งไปวิ่งจ็อกกิ้งในป่าไปปั่นจักรยานไต่ภูเขานะคะ ถึงไม่ค่อยมี คลิปแฟนเท่าไหร่นะคะ ก็คือส่วนมากเนี่ยแฟนไม่ชอบที่จะออกสื่อนะคะก็ต้องเข้าใจนะคะอ่าตอนเรามาพูดถึงตอนเรานะคะก็คือตอนที่ย้าย ย้ายประเทศนะคะก็คือเสื้อผ้านะคะที่เราเอามาจากประเทศไทยมายังประเทศเยอรมันมันเป็นเสื้อผ้าที่บางมากมันไม่สามารถที่จะใช้ได้ในประเทศเยอรมันเพราะว่าตอนนั้นเราทำงานห้างนะคะก็คือเสื้อผ้าเราถึงจะเป็นกระโปรงแล้วก็เป็นสูทค่อนข้างจะเยอะนะคะ เป็นเสื้อสูทแล้วก็เสื้อกับ อ่า กระโปรงชุดแสกนะคะ อ่า แล้วก็มียีนอยู่แค่สองตัวนะคะ ก็คือยีนตอนนั้น อ่า เป็นยีนยี่ห้อแบรนด์ดังนะคะ สองตัวนะคะ คือเรานำติดตัวมานะคะ แต่มาถึงเยอรมันอะ มันอากาศนะคะ แปรปรวนแล้วก็หนาวมาก เราก็ไม่สามารถที่จะใส่กระโปรงได้นะคะ เพราะว่ากระโปรงของเรามันเป็นกระโปรงเนื้อบางเบานะคะ อ่า แล้วก็เสื้อสูทเนี่ยก็คือเราไม่สามารถที่จะใส่สูทได้ตลอดนะคะ เพราะว่า อ่า แฟนน่ะอยู่ในชนบทนะคะ ก็คืออยู่ในเทือกเขาป่านะคะ เราจะใส่ชุดสูทนะคะ ก็คือ แล้วอยู่ในป่ามันก็ไม่เหมาะสมนะคะ อ่า อันนี้ก็ตอนนั้นนะคะ ก็คือไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วเวลาแฟนเขียนจดหมายมาหา เราก็อ่านออกไม่ออก <chuckles> ก็คือให้พี่ชายอ่านนะคะ อ่า คือพี่ชาย อ่า เรียนหนังสือสูงกว่าเรานะคะ พี่ชายอ่านแล้วเราก็มานั่งแปลกันกับพี่ชาย อ่า เราก็เคยไป อ่า จ้างเขาแปลนะคะ แต่ว่า อ่า คนที่แปลนะเขาคิดฉบับละหกร้อยบาท ซึ่งมันเป็นค่าแรงคือทั้งสัปดาห์เลยนะคะ ก็คือค่าแรงที่มันเยอะนะคะ สำหรับเรามันโหดมาก เราก็เลยไม่มีปัญญาจ่ายนะคะ เราก็เลยไม่ ไม่ ไม่ได้จ้างใครเขา ก็มานั่งเปิด Dictionary หา หากับ อ่า พี่ชายแล้วก็ฟังเองนะคะ แล้วก็มีการติดต่อกันทางโทรศัพท์นะคะ ก็คือโทรศัพท์นี่คือสายตรงนะคะ เพื่อนๆตอนนั้นยังไม่มีโซเชียลเข้ามานะคะ ก็จะสายเป็นสายตรงเลยนะคะ เพื่อนๆอันนี้นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็จะมี อ่า เสื้อผ้าแล้วก็ อ่า รองเท้าที่เรามานะคะ ก็คือเรามีรองเท้าผ้าใบแค่ใบเดียวนะคะ ที่มาแล้วมันก็บางนะคะ พอมาถึงเยอรมันจริงๆเราก็ใช้ไม่ได้นะคะ เราต้องไปซื้อใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็รองเท้าที่เรานำมาจะเป็นรองเท้าคัชชูตั้ง สามสี่ คู่นะคะ เอ่อ รองเท้าคัชชู เอ่อ แล้ว เอ่อ พี่ชายน่ะก็ให้เราอะจัดกระเป๋าอีกสองใบนะคะ เวลาทะเลาะกันกับแฟนนะคะ สักวันใดวันหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าแกมาแต่ตัวไม่มีอะไร อ่ะ ก็จะได้แย้งบอกว่า อ่ะ มาแค่กระเป๋าใบเดียว เราก็จะได้แย้งกับเขาว่าไม่ได้ เรามากระเป๋าสองใบ อันนี้คือพี่ชายคนโตนะคะ เป็นคนสั่งนะคะ คือจัดการให้เราอะนะคะ อ่า นำกระเป๋าสองใบมา ตอนนั้นก็คือ ยี่สิบเจ็ด กิโลนะคะ ก็คือ ยี่สิบ กิโลเขาก็คือเข้าไปได้นะคะ อีก เจ็ด กิโล พี่ที่ อ่า พี่ที่เขาอยู่สายการบิน อ่า ที่เขาชั่งน้ำหนักนะคะ เขาให้เราถือเอาเดินขึ้นเครื่องนะคะ เจ็ด กิโลนะคะ ก็คือใส่กระเป๋า อ่า อ่า กระเป๋าสะพายข้างหลังนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ อ่า ก่อนที่คุณจะไปประเทศไหน ย้ายประเทศไหนนะคะ ก็ศึกษาประเทศนั้นให้ดีนะคะ รวมถึงวัฒนธรรมนะคะ เครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่เขาใส่นะคะ อาหารการกินนะคะ ตอนนั้นเราไม่รู้นะคะว่า เราประเทศเยอรมันมีพริกแกงหรือไม่มีพริกแกงนะคะ แต่รู้สึกว่าพี่สาวนะคะ เอาเอาพริกแกงนะคะ ให้นะคะ พาไปซื้อกันพริกแกงนะคะ ก็จะมีมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดมะนาวแล้วก็แล้วก็พริกมานะคะ แล้วก็มากินแป๊บเดียวมันก็หมดนะคะอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มีสวนแล้วนะคะ ก็เริ่มจะปลูกผักไทยแล้วนะคะ เพราะว่าพริกเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงมากในประเทศเยอรมันนะคะ ประมาณห้าเม็ดนะคะ ก็คืออ่าประมาณแปดสิบบาทนะคะห้าเม็ดนะคะแปดสิบบาท ก็เลยตอนนี้ก็จะเริ่มปลูกนะคะ แล้วก็จะมาคอยอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็เรื่องเก่านำมาเล่าใหม่นะคะว่าอ่าอ่าการตอนที่ย้ายประเทศนะคะ ก็คือการแพ็คเสื้อผ้าน่ะมีอะไรบ้างนะคะ มาให้เพื่อนๆฟังนะคะ จากนั้นนะคะจะพาชมสวนนะคะว่าในสวนปลูกอะไรไปบ้าง
ไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย